สวัสดีครับพบกับครูเตยเช่นเคยครับแบบวันนี้ก็จะพามาฝึกเกาเช่นเคยครับวันนี้เป็นจะเป็น part ที่เรามาต่อเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับข้อนี้ก็จะเป็นข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับมาดูลักษณะคอร์ดนะครับจาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการเล่นที่เป็นลักษณะของคอร์ด G นะครับอ่ะมาดูมาฟังกันก่อนนะครับ อ่า อ่าเวลาฝึกนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับเราจะเล่นแบบลักษณะการเล่นแบบอ่าดีด ทีละนิ้วนะครับเริ่มจากนิ้ว P นะครับอ่ามาดูคอร์ดแรกโน้ตตัวแรกคือโน้ตตัว G นะตัวนี้เนาะ อ่าโน้ตต่อไปนะครับ โน้ตตัว G เหมือนกันนะครับแต่ว่า G ออกเทปต่ำนะครับก็จะเป็น G สายเปล่าแล้วก็ตัว T ครับ แล้วก็ตัวมีครับ อ่าอ่าซอนครับตัว T นะครับ นะครับพอเราฝึกเล่นนะครับเราก็จะฝึกนับจังหวะไปทีละจังหวะนะครับอ่ามาดูห้องแรกกันนะครับห้องแรกคือตรงนี้เนาะอ่าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว G ที่เป็นลักษณะของสาย สายที่หกครับตรงนี้นะครับ อ่า ใช้นิ้ว P เหมือนเดิมนะครับนิ้วโป้งเนาะ สัญลักษณ์บอกดูนะครับ ต่อไปครับชั้นต่อไปก็เป็นนิ้ว I ครับ แล้วก็นิ้ว M ครับนิ้วตัว T แล้วก็นิ้ว A ครับ โน้ตตัวซอนตัวนี้ อ่าดูจากนิ้วกดนะเราจะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอานิ้วก้อยมากดอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ fix เนาะส่วนคุณตัวจะเอากด G ด้วยนิ้วสามนะครับแล้วก็ G ด้วยนิ้วก้อยตรงนี้นะครับ อ่าแล้วถ้าจะเล่นจะจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ก็ <coughs> ห้องถัดมาก็จะเป็น ซอนกลับนะครับ แล้วก็ T กลับครับ แล้วก็ซอนกลับ แล้วก็ซอน อ่าข้อ A ทีนี้มาดูข้อ A พร้อมๆกันนะครับ อ่า เรามาเล่นพร้อมกันเลยนะครับสามไป ซอนนะครับตัว G แล้วก็มี ไล่กลับครับ อืม แล้วก็ซอน อ่านะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้พอเราฝึกได้แล้วนะครับ เรารู้จักโน้ตแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูข้อนี้ครับข้อนี้ก็จะเป็นโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นนะครับโน้ตที่เราเล่นนะครับจากตัวเดิมนะครับเป็นเป็นตัวดำเนาะตัวนี้ก็จะเป็นคาเบตหนึ่งชั้นก็จะไล่เป็นกดเหมือนเดิมเนาะ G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  อย่างนี้เนาะ นะตัวนี้ครับตัวมีครับอ่าตัวซอนนะครับอ่ะเราไปพร้อมกันนะครับเหมือนเดิมครับ ที่ ดูนิ้วดีดด้วยนะ ซ้อ ซ้อ มี ดูนิ้วตามนะครับ แล้วก็ซ้อ อ่านะครับ อ่าพอได้แล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มฝึกนะครับ จากขั้นบรรทัดข้างบนใหม่นะครับทีนี้จุดประสงค์นิดนึงนะครับเวลาฝึกเล่นเนาะตรงนี้มันเป็นรูทสายหกสังเกตเนาะโน้ตตัว G ตัวนี้นะ นะครับเวลาเรากดคู่กันนะครับบางคนนะครับนิ้วด้วยนิ้วมันห่างเกินไปนะครับ อ่า อาจจะเอานิ้วก้อยช่วยนะครับหรือว่าอาจจะกดอย่างนี้หรือว่าอาจจะกดช่วยอย่างนี้ก็ได้นะครับเอามือขึ้นมานะครับเลื่อนมานิดนึง นะครับเพราะคอร์ด G เรากดแค่สองนิ้วนะเราจะไม่กด G แบบนี้สามนิ้วหรือว่า G แบบนี้นะครับ อาจจะแตกต่างจากกีตาร์โปร่งนิดนึงปึ๊บอย่างนี้เนาะแต่ครูตัวจะกดอย่างนี้ครับนิ้วก้อยนะครับอ่าเสริมนะครับ อ่าทีนี้เรามาไปพร้อมกันอีกรอบครับ ตัวดำนะครับตัวนี้ ดูนิ้วดีดด้วยนะ อืม ซ่อน ไปครับ อืม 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 ต่อไปขับเป็นหนึ่งชั้นครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับแบบคันนี้นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเราอาจจะ กดเป็นลักษณะการเล่นแบบย้อนก็ได้เนาะอย่างเช่นกูตัวในทำอ่าทำทีละข้อก็คือ ให้ฝึกซ้ำไปนะครับฝึกซ้ำไปอ่าเช่นอย่างเงี้ยนะ ซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือเวลาเราฝึกนะครับตรงไหนไม่ได้นะครับเราให้ใช้ลักษณะการซ้ำเช่นครูตัวจะฝึกนะครับ อ่าตรงนี้ข้อ B สมมติเราเล่นข้อ B ข้อ B ยังไม่ได้เนาะอ่าครูตัวก็จะมาฝึกซ้ำในท่อน B นะครับ ป้า อืม อ่า อ่าลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถฝึกซ้ำกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูตั๋วก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ